อายนี่ใกล้ๆเดินออกระลังด้วยฟังจะเดินนะคือกินเรื่องออกแต่ว่าเดินองมาจากบ้านนิดเดียวร้านก็อยู่ยตรงนี้ใกล้ๆควัดธรรมก็มีปัญหาไม่รู้จักพัก่อนจะกินอะไรจะทำอะไรเข้ามาฟังธรรมคูมม่พานชูชีพ<ช>มันบางเดี๋ยมันห้องธรรมะก,ก็เป็นห้องเสพติดเหมือนกันแหละที่ผมแจวเ,เล่นอบอกว่าเออ ศาสนาเนี่ยเป็นยาเสพติดเหมือนกันนะทำเล่นไปแต่มันติดคนละอย่างอีก,อกห้องหนึ่งก็ว่าต้องเสพย,ยาเสพติดต้องมีโทษสิเพวยมันก็มีโทษนั่นแหละแต่เราไม่อยากพูดมันก็มีโทษทั้งนั้นแหละไอ้อหวยยังไอ้ลอตเตอรี่ยังเสพติดเลย,ยาาใช่ไหมเกมเด็กเล่นเกมก็เสพติดยังติดเกมเลย,อยเออถ้าใจเราตรงกันน่ะจิตก็ส่งถึงจิตอ่ะ ผู้พันชูชีพบอกให้โอ๊ตทับเสมอจิตส่งหากันได้จิตหมายถึงระลึกได้ไใช่เปล่าผู้พันชูชีพจิตก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งครับโรมันมีคลื่มันเพื่วิญญาณนี่แหละ มันจูนถึงกันได้แล้วถ้าจิตเข้ากันไม่ได้หมายถึงอะไรความคิดเห็นไม่ตรงกันไงก็วันไรอย่างอย่างเหมือนผัวเมียคนหนึ่งอยากจะเลิกมันไปมีคนอื่นไอกคนไม่ยอมเลิกเดี๋ยวก็ฆ่ากันนยฆ่าหันศพขนาดระดับนายแพทย์ ศาสตราจารย์ยังหันสมียเลยใช่ไหมไม่ตรงกันไงคนหนึ่งอยากจะเลิกคนหนึ่งอยากจะอยู่ก็นวลชฉวีก็เหมือนกันจ้างคนมาฆ่าสะพานนวลช่วะพยาบาลกับหมออะฆ่าต่องน้ำเออข้อพูดทำทมน้ำขบอพูดทำทำผู้พันชูชีพจะว่า คนขาดสติใกล้เปล่าคนไม่มีความคิดผู้พันจุจิปใกลเปล่าที่ทำร้ายกันว่าการด่ากันไม่นึกหน้าไม่นึกหลังทุกอผู้พันจุจิปคิดเหมือนโอเปล่าครับใช่ใช่คนได้ยินชัดเจนตอนนี้สติไม่ตั้งมั่นมันไหลไปกับอารมณ์กับผมก็ ทำอะไรที่สบายๆโอ้ก็ไปทำงานมาว่างก็เข้ามาในห้องแหล่มเข้ามาผมก็ถอยโอ้เตือนเช้ามาก็ได้ยินเสียงอะไรที่ไม่ดีผมก็นิ่งทำนิดๆหน่อยๆอยู่ร้านอ่ะตอนนี้อากาศดีเชย็นๆอ่ะตอนเย็นคับๆก้อนหนาวแถวบ้านอาจารย์ชูชีพอากาศเป็นไงบ้างกลับทันแล้วก็อากาศร่มๆนะห้องทำผมก็ไม่แดด ไม่ไม่ค่อยเข้าผมก็อัดเสียงเล่นเป็นการศึกษาเข้ศึกษาว่าอัดอย่างนี้ไดรไหมอัดอย่างนี้ได้ไหมท่านนั่นเองไม่ได้คีเป็นสาระอะไรตัวเราดีแต่ว่าที่ตันมาคุยกบพี่ก็เห็นมีพี่คนเดียวที่คุยเป็นสาคนได้ใช่ป่ะคนอื่นอนี่ก็ยังไม่ถึงสี่ตาเลยอยู่ที่ว่าอยู่อยู่ตาข้างล่างครับ อตาที่ยังไม่เลยเข้าขึ้นเราเลยครับพี่เราก็อย่าไปขัดเคืองเราเห็นเป็นธรรมชาติเราจะรู้ตาจมนำตาเน่นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานั่นแหละคือปัจจุบันที่เกิดขึ้นสี่สี่ตานี่ของเรานี่ทั้งการธรรมชาติใส่เว้นตาแล้วเราก็หลับตาพอเราหลับตาแล้วสี่ตาของเราก็ยังอยู่อยู่ดีครับท่านเราก็เห็นของเรา ครับประมาณเจริญในชีวิตดีกึ้นไปครับวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสรู้สึกดีเป็นพิเศษเลยพี่ดีนะดีนะดีด้วยครับเมื่อวานโอ้เห็นนักร้องคุยกันช่วงนี้เขาได้พักผ่อนสามเดือนไว้อะไรครับสดใสสวยงามทั้งหมดอยู่ที่เราปั้นตลอดเดี๋ยนี้เขาว่า อถ้าเรานถ้าเรารู้จักทุกเราก็ไม่ทุกแล้วเพราะเรารู้จักด้วยโอ้ก็ไม่กล้าเอานักร้องมาเป็นเพื่อนกับทุกได้สบายๆผู้ฟังกติโปงเออผู้พังกีติ้งโปงว่าผู้พังชุดชีพว่าไม่มีอะไรเราฝืนที่เราจะต้องไปลำคาญกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าเราห้ามไม่ได้ใช่มันเป็นอ่าปฏิญ เป็นกฎของชางโลกกันเนาะเราก็ต้องรักษาบอกตัวเองก่อนประเพณีรักษากฎที่าโลกเขาบัญญัติขึ้นเป็นสิ่งที่เราควรจะเคารพเราก็คงทำตามเขาอะถูกต้องแล้วคุณโูนั่นแหละครับพี่ เออ,อด,ด,อดจดรย์ตาวินนายครับว่างเปล่าส,สวยงามสบายดีหรือเปล่าทุกใจดีใจอะไรเปล่าตันเนี่ยครับท่านอาจารย์ตาวินนายไม่อยู่อาจารย์จันนิดอัชเชนเชินผู้ฝันชุดเชิดครับท่านาแกแล้ว อาจารย์ใจถูกแล้วหลบไม่ได้แล้วหนีไม่ได้แล้วก็อยู่ในขอบเขตของท่านก็มีความสุขของท่านที่บ้านมีลูกสาวที่น่ารักมีครอบครัวที่อบอุ่นไม่รู้จะหลบไปไหนมีความภูมิใจอยู่ลึกๆไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบครับท่าน ดูจผู้มไมแบบุทธาวินายาจาครับครับอาจารุกธวินายเป็นผู้ใหญ่ละครับท่นอย่างเราอย่งผมก็ถือว่าีกับห้กยังเป็นเด็กอยู่ในควาิดโอ้ะเราก็จะทุกข์กันไปจนตายใช่รกน้นเพราะฉะนั้นเรา เราไม่ทุกแล้วแต่องกระจกดูทีโอโหปวาเลยยังไงเราก็ไม่ทุกแล้วแต่ในความลึกจริงๆเนี่ยมันไม่แก่นะนน้อยจิตเราไม่แก่แต่รากนีมันแก่ร่างกายเรามันแก่แล้วจิตเราไม่เคยทุกข์้วครับเพราะว่าในในร่างกายนี่ก็มีเพียบครับมีน้ํากินใช้ได้แล้วผมผมกลัวอาจจะฝึกตัวขนาดนั้นแต่ไม่ได้อดสักมือมีแต่เหลือรด รอนเหลือควมจรเราก็ตองเียอู่ร้านอยู่เนเสียงเพลงดังเปล่าได้ยินแอบเได้ยินไม่ไม่เยอะ เขาก็พอผมอยู่ไกลหน่อยผมก็ัวดต่ะได้ยินถ้าได้ยินก็ผมก็คิดอย่างอื่นที่ยังมีแต่รู้สึกว่ามีธรรมะหลานผมว่าอุ้ยอุ้ยขาดเลือกินเหลือใช้คุยธรรมะมีประโยชน์ยังไงก็ว่ามีคนสบายใจหลานโตมาหลานจะจะรู้เองหลานผมยนี่ทุกไม่ได้เรื่องการการ การป่วยการเจ็บการทุกขเวทนาเนี่เราเราหลีกไว้พ้นแต่เราคุ้นคุ้นชินเสียก็ทุกอย่างก็ดีแล้วไม่มีอะไรที่จะน่าเกลียดกับเราไม่มีอะไรที่น่่อไไมมีีะรทจะทำให้ขัดอกขัดใจไม่มีแล้วพี่ ไม่มีอะไรจะขัดใจอีกแล้วสอนทีดีปฏิบัติที่ดีดีกว่าขอพรบางอย่างพะที่เราที่ที่ที่เรารู้ว่าเขาเรารู้สิ่งใดๆที่ขัดใจไม่ถูกใจนะเราไปปรับตัวไม่ถูกเองทั้งหมดดีทั้งนั้นแหละครับก็เหมือนขับรถย้อนสอนนะถ้าไม่หลบก็ชนตาย ต้องชิดซ้ายให้มากที่สุดนะครับไอที่ที่ร้านน่ะที่ร้านไอที่เขาไปก็ลืมเราไม่ไปด้วยไงเราก็เลยไปย้อนสอนเพราะถ้าการย้อนสอนของเราก็ต้องไปด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับพอดีทางย้อนสอนนี่เป็นทางลัดซะด้วยพี่เชิญเชิญอาจารย์น้ำคุยกับอาจารย์ชูชีพได้เชิญครับอาจารย์น้ำสวัสดีครับขอบพี่มีเข้าใจไม่เป็นไรผมเข้าใจคนเดียวเจ็บพี่ลอง พูดผมว่าพี่ต้องเข้าใจแต่พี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 ่จะให้ผมพูดดีกว่านี้แต่ผมก็กําลังปรับแต่ถ้าพี่จะไม่เห็นด้วยคิดว่าให้ผมพูดดีวันนี้พี่ก็แนะนําผมได้ผมเข้าใจพี่พี่สมาสมาธิที่เฉพาะหน้าสมาแล้วเป็นสติก่อนผู้ที่รู้สักตัวได้แล้วรู้สึกตัวได้ก็จนตา จะจะเป็นให้ให้เกิดสัมมาไห้จะให้สัมมาทิฏฐิใจโสดาบันเป็นปรมาอ๋อถ้าถ้าถ้าเป็นทางโลกละมิจฉาแน่นอนแต่ถ้าเป็นในใจที่ไม่ไม่มีอะไรเจกะเลยครับเป็นในใจเป็นมโนกรรมอะไรพวกนี้ไม่เป็นไรเอามาคิด ไปจดได้ไงพี่ไปจนได้ไงพี่ต้องว่าพวกแบบนั้นแน่เลยเป็นปรมาตเนี่ยเกิดดับสุนากิามมนุษยะอ๋อไม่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 ในขณะนี้ก็เป็นเป็นเป็นสไตล์ตาวินัยเสื้อลายดอกครับพี่พราะไม่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนเขาไม่ยอมรับใช่ก็ก็เรา เขาเขาเขาไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับก็เป็นเพราะเราไปยุ่งกับเขาเองนะเราจะให้เขายอมรับเราจะไปกดให้เขาเป็นไปตามที่เราคิดได้ไงเนาะเราก็ต้องรอท่านแล้วภาวาแล้วนี่เปลี่ยนอนอครับครับไม่เป็นไรเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ไหม เพราะว่าขึ้นโซนบาลีโอเคไม่ได้พูดเขาใช้คำนี้สมบูรณ์ไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีหลักเกณฑ์ใดตายตัวเลยพี่โอ้โหของผมไม่มีหลักเกณฑ์ตายตัวพี่ฟังคำไหนก็เป็นพระพุทธเจ้าทุกคำพระพุทธเจ้าเป็นอะ ที่ที่เข้าใจผมที่เข้าใจผมก็มีพี่คนเดียวอาจารย์จะฟังผมไม่ฟังผมไม่ใช่ประเด็นประเด็นผมมีหน้าที่มี่ครับที่ต้องหอบหมดคนเวมีหน้าที่ในการไปิดเผยตัวเนี่ยไม่รู้เหรอพอใจเลยปฏิบัติก็ปฏิบัติได้ตามอาจารย์ว่าแล้ว แตั้งมัแล้วคปัจจุบันนีเห็นใจองวิารตุกตามักตาตาเป็นเรื่องนามธรรมทั้งทั้งที่ยื่เบอร์นั่งนอนยืนเบอร์นั่งร้อนอย่าคุณเห็นผใจตาในรับตาในเนี่ยพี่มันหลับตาเห็นเหมือนตาตาเลอดคุณนึนถึงเมียก็เห็นเมียเหมือนที่ตาย แย็ดิเพราะนี่แต่เป็นน้ำอะครับยดติดทำยังกระน้องอเขาพอเขาพูดว่าเราเป็ดติดไปไม่เป็นเพราะเราเย็ติดจริงจริงเยดติดสิจะป่วยแพร่เอยล่ไม่นานแต้วอจายประโยคเราไม่เซไเ็ประโยคว่าป่วยแปให้สุกคนเห็นตามเหมือนกันแต่รอยู่แล้วก็ดูแลครอบครัว แล้วเราใช้การพูดแบบตัดบทว่าเรื่องส่วนตัวการจะมาพูดธรรมะเนี่ยก็ไม่ยากธรรมะของสุรัต่์บอกว่็เป็นความจริงธรรมะที่พระพุทธเจ้าฝากไว้ความเป็นปรมัตถดระดับในตัวปัจจุบันไม่มีอะไรไม่เกิดดับในปัจจุบันเพราะปัจจุบันดับมันก็กลายเป็นอดีตครับผมเข้าใจพี่ปรารถนาดี กับผมร้อยเปอร์เซ็นต mm ์เ hmm. ต uh ็มผมก็ยินดีรับฟังเมื่ออาจารย์เห็นผมทำไม่ถูกอาจารย์ไม่บอกผมเนี่ยไม่มีไม่มีอยู่คะไรคุณต้อรู้เรื่องอะไรอย่างมันเห็นไหเห็นเป็นจิมันหุดมาะรมีสิสลเวลาเวร เราเร่เาอะไรไม่ค่อยไม่คยไม่คยเก่งเเพราะว่าเห็นความจริงนะครับจะมานั่งเดาอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเดาไม่ไได้เพราะมันเห็นความจริงย้อนสอนเพื่อแก้เจตตายย้อนสอนเพราะว่าย้อนสอนคือผมไปทางรัฐ่ยพอดีทางย้อนสอนนี่ใกล้กับเพื่อนเลยก็คือเราไม่ฟังใครจะ ใครแค่จะว่าจะกล่าวจะอะไรเราเี่ไม่เก็บมาแล้วเรามุ่งตรงของเรานุ่งมุ่งตรงไปดังใจเลยเรามุ่งครับคนที่ฝึกเป็นโสดบันก็คือฝึกเป็นอระราหัสมันเหมือนกับคนที่เป็นทนายว่าความเก่งแล้วใช้ตายแล้วกอไเียมันหรง ครับครับโอเคครับผมเชื่อพี่ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปโดนชนกลางคันเต่าตาเต่าตาขนาดขนาดขนาดเห็นเป็นสอนในใจไม่ใจสอนข้างนอกถุงก็เอาหินเฟืองไปโอเคเอาเอาเชื่อเชื่อพี่ผมเชื่อนะผมยอมแล้วผมยอมแล้ว คำว่าฝึกอย่าลืมพูดไปจะได้ไม่โดนด่าถึงบอกว่าเป็นโน่นเป็นนี่เป็นอรหันผมอยากจะฟังผมอยากฟังพี่ต่อผมเชื่อพี่มีความเห็นดีอยู่แล้วอรหันเนี่ยมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะเนี่ย อาจารย์ยิ้มเหนือในห้องนี้อัวจะเพี้ยงแม่หัวแตกก่อนเลยเพราะหน้าเพี้ยงมานานแล้วห้ามเพี้ยงนะอาจารย์น้ำเนี่ยไม่เป็นไรที่ไม่ไม่อาจารย์น้ำไม่อาจารย์ยิ้มเนี่ยเกิดเรื่องเลยนะเจ้าระเบียบแป้งแป้งมันเรียดีลยนะ ไปนะบาทตรงใจตรงเราจะไปขอเขาเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วทองห้าบาทจะแต่งนะฮะไม่ได้นะต้องหกปันให้หกหมื่นเอาบาทเดียวพี่ไปเขาเรียกว่าก็จบแล้วเอาแล้วชูที่ชูที่เป็นคนเรียบร้อยรู้อะไรก็ว่ามาไม่ต้องให้เคราะห์ใจ อ๋องั้นนี่ผมหยุดดีกว่าผมเพราะว่าถ้าขืนไปเลยขืนไปพี่ลงกลางทางแน่นอนงั้นผมกลับรถทางเดิมดีกว่า้อมไปไปอ้อมน้อยอ้อมใหญ่เลยผมไปโน่นนะแต่ถ้าคนไม่ใช่โราบันก็นึกคิดเอาคิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้อย่างโหะโหไม่คิดเก่ง เม <audiences> ื่อสี่สิบปีถอยหลังไปห้าสิบปีความจริดงก็ไป่เป็นสี่สิบโอ้ก็เป็นนักปฏิวัติสังคมเขาเป็นคนี่ชองธรรมะนี่เขาไม่เบื่อฟังนะเขาไม่เบื่อฟังนะใครพูดธรรมะเขาก็จะฟังตั้งใจเขาฟังอะไม่หูฟังนะครับผมหูนี่มันต้องฟังแล้วก็ใจมันฟังทมัยมัจจุสามสิบ ตลังไปนนีีอน่ออทแล้วพอใจเขาตื่นเนี่ยนะเขาจะรู้ว่าตัวเขาเปลี่ยนไปเลยนนพเพราะว่าตากับใจหูก,กับใจจม,มจมูกกับใจลิ้นกับใจกายกับใจใจคิดก้าใจกับใจใจที่เป็นผู้รู้แล้วใจที่เป็นผู้คิดครับผิด,ด้ ในแง่บุมของอาจารย์น้ำก็แบบนี้ตลอดเลยมีใจบอกแล้วถ้าเอาป้อนหินเนี่ยเฟี้ยงเข้ามาในห้องเนี้ยหัวโทรบันแตกหลายคนมีใจก็คือมีอะไรอ่ะปรุงแต่งสุขมากกว่าทุกสุขมากกว่าทุกเพราะเราอยู่ที่สุนย์ตาเพราเราไปได้ทังถูกสุขก็มากกว่าทุกใช่ไหมพี่เอาไว้คาดหน้าเป็นแม่ก่อนแล้วค่อยมาสอน นเป็ไม่ใช่ไม่ใช่สอนนะแต่ว่าอาจารย์น้ำกำลังเดินผิดทางอาจารย์น้ำมบนไปยึดติดในมื่นนี่นั่นน่ะแล้วทีนี้มันจะไม่ว่างนะมันต้องว่างแบบคุณโชว์ใช่ไหมพี่ไอคนเดินผิดทางเนี่ยไอไอไอคนเดินที่สวนผมเนี่ยกเอของ่ว่าไตผิดทางอะไรเราชาวบ้านเขาเดินขึ้นเหนือไอนี่จะเดินลงใต้ลงนรกอะกเราไต่ผิดทาง อย่าไปเสี่ยงอาจารย์น้ำเลยไม่มีใครชนะอาจารย์น้ำหรอกไม่ไม่ใช่ความจริงนะอาจารย์น้ำเขายังมีโลคกดหลงอยู่เห็นเห็นเลยกิเลสเยอะเยอะมากแบบแต่คุณชูชีพก็มีมีมากด้วยมีมากด้วยตัวเอังโดเก่งกว่าทุกคนโอ้ยแล้วอย่างคุณชูชีพนี่ยเขาบอกปล่อยวางปล่อยวางมีอะไรก็ปล่อยวางอย่างเงี้ยใครกันแน่ที่เข้าใจธรรมะเนี่ย ทูทีนะเดี๋ยวไปเที่ยวนครปนมันลมแล้วเดี๋ยวดูนี่หน้าตาจะเหมือในรูปอะ่ะไม่เหมือนในรูปเลยตั้งแต่เป็นในพลทหารหน่นตอนนี้แกกว่าอ,อาจารย์น้ำอีกอยผมสูงร้อยเจ็ดสินะาอาจารย์น้ำถ้าถ้ายืนแนละ้วคำ้ำค้ำหัวเนี่ยอย่าหาว่าไม่เตือนนะไอโอนโอสูงอะไรร้อยกสิบถึงเปล่า ชูเชียบอะร้อยห้าสิบจุชูเชียบอะกินเงินเดือนฟรีภาษีประชาชนชามาก็มาพิมพ์ไม่ได้แกพิมก์มาคอยอย่าสันเตะเออเวลาแกพูดกับเพื่อนแกคอยอย่างเอียงพูดถ้าถ้าถ้าสูงไม่ถึงร้อยหกสิบนี่โดนอักใครไม่สูงถึงร้อยหกสิบโอ้โหนะโอ้ร้อยห้าเก้าโอ้ยโอแข็งแรงนะ เขาอยู่ในป่ามาแล้วนะน่ะเป็นทหารป่าครับพี่เป็นแกนนําเสื้อแดงอยู่ในป่ามานานแล้วนั่นแหละวิ่งเร็วกว่าแมวอีกนะครับพี่รู้จังรู้จังผมอายุห้าสิบหกอาจาร์คู่ช่าอายุห้าสิบเก็บก็แข็งแรงเดชพออาจารย์คูช่าเดช แต่นคนรู้อาจารย์ผู้ชาติเยอะกว่าโอ้รู้จักไหมรู้จักพรรคพวกมึมพวกมากย่อมลากไปถ้าจะมีเรื่องกันนะนักตืนก่อนว่าใครพวกใครไม,ไม่ไม่มีสองมาตรฐานอาจารย์อาจารย์ปล่อยวางไปวางโอ้เขาเป็นคนที่ไ,<ห>ไม่เข้าใจอะไรทั้งสิ้น พูดอะไรไปก็เท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องปล่อยวางนะอาจารย์น้ำห้องห้องห้องสันติเนี่ยนะถ,ถ้าไม่รู้วันผู้หญิงเป็นใหญ่แล้วก็ตายมนะห้องนี้มันเป็นอย่างนี้มันนานแล้วครับพีอาจารย์นะ้ำต้องเข้าใจกิเลสตัวเองนะมันทําให้เป็นทุกข์เดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อยเข,ข,ข้าใจครับพีอาจารย์น้ํา ต้องต้องรู้นะว่าห้องธรรมะเนี่ยผู้หญิงเป็นเจ้าของห้องดังนั้นนะคนรู้เปลี่ยนอาจารย์แม็กกำลังเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ครับเนี่ยอาจารย์แววอ่ะผู้ชายมีมีห้องไหนบ้างอ่ะกำลังเปลี่ยนอยู่เลยครับพี่ดังนั้นแหละที่เป็นเจ้าของห้องแล้วธรรมะนะครับก็ให้ครับผมเชื่อพี่ครับ ผู้หญิงทั้งนั้นแหละทุกวันในโบไปวัดจะมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นผู้ชายนับได้ถึงสิบคนไหมพอบวชล้วก็ไม่เข้าแตดีกว่านะแต่ผู้หญิงเข้า้นเลยไปช่วยไปช่วยงานวัดนะผู้ชายหาน้อยมากส่วนมากเราส่วนมากก็ถือว่าได้ใครแข็งแรงบ่วบกายผู้หญิงกับผู้ชายค้าได้เลยอ่ะม่คุยแล้วนั่งเลยโดนแมวแล้วนัพอแล้วปุ่มเลยครับอ้าวครับอ้าวครับนี่คิดถึงคำสอนพระพุทธเจ้าให้ดิ พรว่าอะไรอ่ะจะน้ําผู้ชายพอบวชแล้วพอนั่นก็ไม่ยอมไปวัดไม่ยอมไปปฏิบัตินะอยู่แต่บ้านกินแต่เหล้าอ่ะคล้ายผมรับฟังทอ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปวัดแล้วทำไมพอบวชแล้วกลับมาวัด เห็นเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเลยกับมากินเหล้า่แล้วก็ไม่ไปช่วยงานที่วัดวยไม่กลับไปวัดอะไรอย่างเงี้ยร้อมจนทำเขาเขาไม่ได้ว่าเห็นแก่ลาบนะเขาเทศให้ลูกศิษย์เนี่ยเป็นพระอรหันต์แุ่บางคนเนี่ยเขาเขายังไม่หมดว่าไปไปวัดเยอะๆเนี่ยธรรมน่าจะสืบทอดยากแล้ว เพราะว่าผู้หญิงก็เป็นกรรมการดานนนเนี่ยเขาเป็นรพระโอสูตพระะเขาต้องจำพระปูดเขาก็ลืมปฏิบัติใช่ไหมผมเพี้ย,ยนพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเดี๋ยวพระุทธเจ้าบรรลุนิพพานก่อนแล้วเธอก็จะได้เป็นพระราหันครับวันที่จะสังฆนะทนานาเนี่ยเอี่ยธนนท์ก็เดินยืนเดิาน,านนั่งนอนจนถึงเวลาจะเข้าสังฆทา,านก็ยังไม่ได้เป็นพระาราหัน มีแดดวามเครียดไม่ได้แก้พอเลิกปฏิบัติแล้วมันหมดเวลาแล้วเขาเข้าห้องกันหมดแล้วผมหมดเวลาตัวก็กระโดดขึ้นเตียงนอนสบายใจเลิกปฏิบัติแต่ว่ากิเรศฟังแบบแต่เป็นการฟังแบบบันทึกผมเขาจะพูดยังไงก็ปล่อยเขาพูดไปตามเรื่องตามราเนียมัวแต่เราคุยกันตัวเรานี่เองคือในห้องนั้นผม เพียงฟังอย่างเดียวผมไม่โต้ตอบเขาหลุดพ้นจากจิตนั่นเองจิตปรมัจิตเนี่ยเขาเป็นธาตุทุกขเ้ารูอฝังเสียงเบาแล้วเสียงจะบันทึกไว้ตามอัตโนมัติเถ้าเปิดออกมาแล้วฟังชัดเจนก็ลงยูทูบไปถ้าไม่ชัดเจนก็ลบทิ้งไปมีท่านั้นนอื่นเขาพูดไม่ได้แล้วเขาไม่มีตัวแล้วนักศึกตาแล้ว

ศีลที่เป็นปฏิโมกข์สังวรนี่แศีลย่อมขาวสะอาดแต่โซลาร์บานี่ครับศีลอินศีลสดีครับกแบบอย่อเอาง่ายๆขับไปโควันๆเอาแต่ขับไปโคที่ดูนี่อันนี้ไม่ได้ว่าอาจารย์ปู่นะคนไหนขับไปโคก็โดนน่ะรวมเนื้อพลังสร้างสงถานธรรมปฏิบัติธรรมอยู่แล้วแล้วแล้วยังไงอ่ะมันไม่จบกินอ่ะ ให้แรงให้ทรับให้แรงเป็นทานแล้วก็จะให้ธรรมะเม่อก็ให้ธรรมะเป็นทานก็ฟังที่แล้วก็ได้เนื้อได้เนื้อครับเป็นธรรมะที่ได้เนื้อคไม่ใช่อจนน้ำเขาบอกว่าอาจารย์น้ำก็รวยเหมือนกันทำไมอาจารย์น้ำไม่ส้เน้าเนื้กเนเนื้อเนื้อื้เนื้อเนื้อเนม้อื้อเนื้อเนือเนื้อเนอเนเนี้อเนื้อเอเนื้เนเนื้อเนือเนเน้ํเอเนื้อเนือเน้าเนื้อเน้าเา้อเอเเน้เ เดี๋ยวไอ้แจ้น้ำไปยุบอรัจากกลุ่มนะก็ลบสงบมาครั้งหนึ่งแล้วนะอย่าไปล้อเล่นนะไม่ใช่ด้วยการประยุกต์เดี๋ยวเจ้าหน้าเป็นแม่ก่อนแล้วค่อยว่ากันไม่มีญาติได้หรอกยไม่เกิดไม่พูดไม่ใช่เรื่องคิดมีเป็นผู้มีระเบียบด้วยเป็นผู้วางระเบียบดีมีกฎระเบียบเข้าหลัง น้ำเห็นไหมตนนี้ปล่อยไก่ออกมาแล้วมีชั้นแักน้ำยังอยากเกิดบูมยังมีความตั้งมั yes> ่นเห็นตัวเองตั้งใจเห็นตั้งแต่ศีรษะจดเท้าอ่ะนะเห็นว่าไอ้ก้อนธาตุเนี่ย มันเป็นก้อนกๆมันเป็นยินน้ำรวมไปมันเป็นดำๆก้อนดำๆมันก็อยู่ของมันไปอดกรรมก็แต่นี่ผลสภาพจากข้องเสียงธรอาจารย์วินัยได้ปลีไม่มีใครเกี่กวาใครหรอกทุติยธรรมไปแล้วครับสตาพดธรรมก็คือพระสูตรพระิธรรมพระวินัยคิดให้เปลี่ยนชื่อใหม่เพราะว่าเปลี่ยนเปลยนได้เลยครับท่านกิติพงศ์ท่านเปลี่ยนได้เลยเพราะ ผม่ดีเป็นนั่นแหละที่บอกว่าไม่มาแล้วก็มาผมมีท่านเป็นหัวเรืใหญ่ครับท่านเขารู้พูดถึงใคยอ่ะหมายความว่าเขามาบอกว่าให้ช่วยวิจารณ์เขาด้วยที่เขาส่งถังข้าวมาให้อลจารยนได้เลยนะสร่มมาให้เราอ่ะขอให้ช่วยฟังแล้วกวิจารณ์ด้วยถ้าผิดถูกยังไงช่วยบอกแนะนําด้วยยินดีปรับปรุงแก้ไขเขาบอกอย่างนี้นะเกาบอกตรงๆแล้วว่าไม่อยากโคกคนแบบเนี้เพราะมันไม่ถือไม่ยาว กูแต่คนอื่นเขาพบว่าเขาเขบอกว่าดีเขาอ่อนน้อมทำตนให้วิจารณ์ให้เขาจะปรับปรุงตัวแต่ว่าอาจาจะนั่งจับรับมือไหมอ่ะอาจารย์มิระเขาอยากปรับปรุงตัวเองอ่ะเราต้องส่งเสริมสิเราต้องวิจารณ์หน่อยสิอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรื่องความหลงไปคิดว่าตัวเองอย่างงนอย่างนี้เนี่ยนี่เขาเรียกว่าหลง ถ้ามีพระไตรปิฎกก็คือมีพระพุทธเจ้าคําสอนก็คือสิ่งที่พระเจ้าฝากไว้จะฝากว่าอันนี้ตาทุกตาหน้าตาเนี่ยอย่าไปยึดมั่นถือมั่นทำทั้งโพลเนี่ยแม้จะคิดพูดทำมาให้กินก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเพราะเวลามัจจุราชเนี่ยมาแล้วบอกว่าหมดอายุขายรถไปนวด พระหัตถ์ตะกะดคาคามีอนาคามีใมขณะนั้นแล้วเนี่ยกิเลสก็ไม่มีไม่มีอะไรเหลือเลยลุดพ้นล้นโลกไปแล้วไปแล้ว